โต ดอโอยอโดย จอเอาเจ้าเจ้าโทเจ้า กบ มอ งอมอง ดอ วัวยอด้วยด้วยโทด้วย คอวออามอความสออะ สะใจ เอ๊ะ ทำไมมาอ่านสองอันเนี้ย
<laughs> ทีนี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับ พอกบปล่อยให้หนูจมน้ำทีนี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋ออยู่ตรงนี้อันเนี้ย ขอ นออะนะ
อ่านว่าขณะ
นาด
ครับ
ขนาด
ขณะขณะ
ขณะ ขณะ นออะนอนันนันโทนั้นอเอนอเอ็น
เอง
เอง
อเองอ
เอง
เองครับ
มอ อือนอมืน
หืม
มืนอมืน มออีนอมีน มออีมีน นอกอนกออี นออิน ทอ รออี ที บอ อี นอปินบออีนอบิน ฝอ
หืม
พออาเอก พา
พออา
ผา
นอ
ผา
พออานอ
พาน
พออานอพออาผาผานอ
ผา ผาน
ผานเอก
ผ่าน
ครับ
มออามา อ เอนอเอ็น
หืมบินมา บินมา
หอเอนอเห็น มัก จึง
หืมหืม
มออะนอมันจึง ตอรอ งอตรัง
ตอรอโอ
โองอตรง
งอ
เข้า โทเข้า ชอโอดอโชด
ชอโอ
ดอชอโอบอโช อ เอาเอา อ อ เอาเอา สออะ ตอสัตว์ ทออะงอทังทังโททัง ยสอ โอมอสม สมสอ องอสอง กออีนอกินปอเอก เป เปนอเป็นอ อา อาหอ อา รอหารอาหาร แล้ว
ไงล่ะ นี่ต้องอ่านตรงนี้ด้วยนะครับ
นออีนิทาน เรื่อง ไม่รู้
เรื่อง นออีไม่โทเขาเขียนผมไม่เคย้เห็นตัวหนังสือแบบนี้ใช่ไหมครับ
โทนี ไม่เคย
นั่งดี นั่งดี
ผมไม่เคยจะโหลดเลยนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ว่า ให้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตัวหนังสือแบบนี้มันจะหยุกหยิกหยุกหยิกผมอ่านไม่ค่อยออกใช่ไหมครับ
สอนให้รู้ว่า
ตรงนี้อ่านได้ ตรงนี้ไม่หยุกหยิกอ่านว่านี่สอนให้รู้ว่ายังไงครับ
ขออู ผูผูโทผู้ที่ คออีดอคิด พ่ออ่านช่วยผมหน่อย
<laughs> ตัวนี้มันอ่านง่ายครับลูก คิดอะไรครับ ผู้ที่คิด
พ่อช่วยอ่านให้ผมที
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่คิด คิด
คิดมาก
ร้าย
ผู้ที่คิดร้าย
ต่อ
ผู้อื่น
ผู้อื่น ย่อม
ย่อม
ได้
ให้
รับ
พัก รับ ผล
ภัย
ภัย
ได้รับภัยร้าย
ได้รับภัยร้าย
เป็นสิ่ง
สิ่ง
ตอบ
ตอบ
แท
แทน
น สอนว่าเราถ้าคนอื่นคิดร้ายกับคนอื่นใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดร้ายกับคนอื่น เราจะได้รับภัยร้ายเป็นสิ่งตอบแทน ฮีโร่ต้องไม่คิดร้ายกับใครนะครับ บ๊ายบาย